เพื่อนเราว่ะเพื่อนเราโดนไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนเราโดนพี่
ไอ้นู่นนู่นนู่นรถรถ
โอ้โหแล้วมันไหวเหรอวะน่ะ
ใช่เพื่อนเราเหรอ
เพื่อนเราเล่นกับเพื่อนเราอยู่เห็นปะ ตายไปแล้วล่วงไปแล้ว
โดนแทงยับแบบนี้ เสียเปรียบว่ะ
มันเล่นไม่ได้อะต้องรออะ
ใช่ แล้วมันเยอะ
ไอตัวนั้นมันไปไหนหรอวะมันลำอยู่วะไอตัวนั้นอะ
มันมันโดดน้ำหนีแล้วกูวิ่งไปปุ๊บแม่งโดดน้ำ
พี่ว่าถ้าเราข้ามไปเราจะได้ปะ
ได้เอ้ยเอ้ยระวังระวัง
ไอข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหนไหน
ได้ได้นะ มันโดดน้ำมันมันจะโดดน้ำ
อ่าเห็นละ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  มีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
เห็นได้เห็นนะ
ได้เห็นละเห็นละ เฮ้ย หนีไปไหนอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะน่ะ เฮ้ยทรายมันไม่ใช่ฝุ่นในเวน
เออ
ไปไหนแล้ววะเอ้ามันไปไหนอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันดำอยู่แถวเนี้ยคนสองคนน่ะ
ไม่เห็นเลย
ไปแล้วดำลงไปแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ
ไม่รู้โผล่ไหนก็ไม่รู้
ไปปะ
ไปไหนอ่ะฝั่งนู้นเหรอ
เออ
มาเดี๋ยวแว้นไปเลยปะล่ะ
พี่แว้นทางไหนอะ
ไอ้มันว่ายมามันว่ายมามันว่ายมา
แว้นทางไหนอะ
ไม่รู้ว่ะหรือว่าจะว่ายน้ำไปสู้มัน
เราต้องว่ายไปอะว่ายไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวลงลงไปเล่นแม่งหลักคนเดียวเอาเพื่อนเรานี่ว่ะ ขึ้นมาเพื่อน
ว่ายไปปะ เราไหวพี่
สองคนเหรอ ต้องไปบอกคนคนคนอื่นเพิ่มปะเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย แทงได้ป่าวะโดนปะ
ไม่รู้โดนว่าไม่โดนหรอกมั้ง
ต้องไปเรียกอ่ะต้องไปเรียกเพื่อนมานายนายโหล
เป็นไรหรอก เนี่ยเราสามคนเราว่ายไปไหว
ผมเรียกแล้วพี่ชายไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจผมเลย
เฮ้ยเราว่ายไปไหวเชื่อดีเนี่ยสามคนพอ
ไอ้ควายหนีทำพี่
สามคนเหรอ
ไปพี่ไป
ไปดิลุยลุยเลยเลยลุยลุยลุย
พี่ปื๊ดระวังระวัง พี่ปื๊ดคุมให้หน่อยจะขึ้น
ไอ้ขวดหนีโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นบวกแล้ว โอ้ยเยอะโอ้ยกูไปเอา กูไปเลยพี่ไปพี่
ไม่ไม่ไม่แล้วทำไมเพื่อนมันไม่หนีเพื่อนมันไม่หนีทำไมเพื่อนไม่หนีวะ
เยอะเยอะไอ้เหี้ยแม่งเยอะ ไม่ไรเออ
ไม่แทนที่มันจะถอยมาก่อน
แม่งใจเหรอวะ
โอ้โหเฮ้ยมันเอาอ่ะโอ้โห
เรียบร้อยพี่พี่ปล่อยปล่อย ไอ้ยังไม่ตายพี่ไม่ตาย ตายตกน้ำ
นึกว่าโดนบ้าง ไม่กูรู้กูนึกว่าโดนโดนกูต่อยบัดเดียวร่วง
ตายตกน้ำใช่พี่ใช่
มันแอบมันแอบใต้น้ำเหรอ อ๋อ เฮ้ยพวกมันเยอะอยู่อะ
เยอะเยอะ
ทำไมเพื่อนเรามันไม่มาวะไอ้ขวดขวดดูไว้ก่อนดิเดี๋ยวกูไปตามให้
โอเคพี่
ดูไว้ดูไว้
เฮียมันจะเอาผมมาดีพี่เร็วเร็วเร็ว
เออใจเย็น แม่งไม่มาว่ะแม่งทะเลาะหาอะไรกันเองไม่รู้
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยลองแล้วพี่มีคนหนึ่งอยู่แถว
ใช่เหรอ
ทะเลาะอะไรวะ
มาแล้ว ไม่รู้แม่ง นู่นนะอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
เราไปปิดมันได้นะเราไปทางหลัง ถ้ามันไม่ว่ายน้ำหนีเรา
โดดน้ำไปเลยโดดน้ำไปเลยโดดน้ำไปเลย
ปิดหน้าปิดหลังมันได้นะ
โดดน้ำโดดโดดโดดน้ำไปปิดเลยตอนเนี้ย
ปิดหน้าปิดหลังมันได้นะถ้าโดดน้ำอ่ะ
วิ่งไปไหนกันอ่ะวิ่งไปไหนกัน
ไปไหนอะเนี่ยไปไหนอะไปไหน
ไปไหนกันเนี่ยเอา
ลงครับพี่
ปล่อยเลยก็ได้นะ ปล่อยเพื่อนเล่นเลยก็ได้ ต่อยเลยเพื่อนต่อย
กลัวต่อยต่อยจะเย็นให้เพื่อน
เฮ้ยไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถ
พี่ข้างหน้า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นหน่อยตามไปบัมนี่ เปิดขึ้นไปเปิดขึ้นไปเปิด
ลบโอ้ว่ะ มันไปไหนแล้วอะ
ตรงไปละ น่าจะหนีแล้วล่ะโคตรลุยเลยวะ เฮียรอดแล้วเนี่ย
บัมเลยพี่ซีบัมเลยบัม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 
บัมได้
เอ้ยทำไมเสื้อมัน โดเรมอนป่าวะ
เทคนิคเทคนิค
เทคนิคเทคนิค
มันล่อเราไว้วะเนี่ย
ขี่วนดิพี่
มันมันจะให้เราตกน้ำข้างหลังนะเห็นปะ
อ๋อ เฮ้ยมันความปะ ความยาก
อะไรของแม่งวะนะ ไอ้เชี่ยรถเข็นเนี่ย
เราไปทางบกพี่ทางน้ำจะช้ามาก
โอ้แม่งเหิน ก็สุด ล่าสุดชีวิต
อาเฉินมาเล่นวันนี้ จีโหดเหมือนอาเฉิน
เออจะไปไหน
มดแดงมดแดงหน้าโง่
ลงรถหน่อย ไอ้ปัญญาลงรถหน่อยลงรถหน่อย
มดแดงแดงซะหน่อย มดแดงมดแดงมดแดง
เอ้าไอ้เหี้ย
มันมุดดิน
ข้างหลังข้างหลัง
เข้า safe
นักเรียน safe zone เหรอ
มดแดง
ลงรถมาดิ
มดแดง
อะไรมันบ่นอะไรของมันวะ มันบ่นอะไรของมันวะ
หมดไอ้หมด อ้าวไอ้เหี้ยโคตรโง่อ่า
อ่า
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 เนาะ ไอ้เหี้ยนักเลง safe zone
พี่เขาให้ทอดช็อปก่อนนะพี่เหรอ
นักเลง safe zone เหรอ ได้แค่นี้เหรอ
มอเตอร์ไนท์
ใช่ครับได้แค่นี้ครับ
ไปไป
มอเตอร์ไนท์
ได้แค่นี้ก็อยู่นี่ไปแหละเสียเวลาไอ้
ไปไปเสียเวลาวะ
มอเตอร์ไนท์
เหี้ย
พี่ชายเราไปทอดช็อปก่อนเขาสั่งให้ทอดช็อปก่อนเขาจะเคลียร์เรื่องตีกันเองเนี่ย
อ่ะโรงเรียนตีเนี่ยเหรอ
แล้วไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่
เรากลับเลยเรากลับโรงเรียนก็ได้
โอ้ อยากมีบทนะเนี่ยเนี่ย
พี่พี่ให้ผมไปข้างๆไหม
ฮัลโหลอยากมีบทเหรอ เฮ้ออยากมีบทไอ้เหี้ย เอาดิ เอาดิลงเลยรีเพชร ปล่อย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  ปล่อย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 
ได้ ได้ปะ
เออเออเออปล่อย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 สนับปล่อยสนับ เออแทงรถกู
ที่มันขึ้นรถ